ตัว evidence ที่ของเรื่อง graduate graduated compression stocking นะครับ ก็คือเขาบอกว่าสามารถที่จะ prevent ตัว deep vein thrombosis ได้ อันนี้คือมาจาก Cochrane ของปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็คือเขาบอกว่าตัวผลที่ทำมาเนี่ย ก็คือกลุ่มที่ใช้ตัว graduated compression stocking เนี่ย เมื่อเทียบกับตัวกลุ่มที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ก็คือมี odds ratio เนี่ย ศูนย์จุดสามห้า ก็คือแสดงว่ากลุ่มที่ใช้เนี่ย มี role ของ protective effect เทียบเป็นศูนย์
คือลด ลดลงไปเยอะเลยใช่ไหม
ครับ ใช้ครับ แต่ว่าเหมือนเห็นเป็น ส่วนใหญ่เป็น intermittent pneumatic compression stocking มากกว่า
มันไม่ใช่นั่นเหรอเป็น ไอ พี ซี คือเป็นเครื่องบีบใช่ไหมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
stocking นะอ่าฮะ
ควรใช้วิธีไหนในการป้องกัน วี ที อี ก็เลยไปเจอตัว guideline ของ Queensland มาของปี สองพันสิบแปด ครับ ก็คือเขาพูดถึงทั้ง pharmacological แล้วก็ mechanical ครับ ก็คือถ้าในเขาแบ่งกลุ่มของผู้ป่วยเนี่ยออกเป็นหลายกลุ่ม แต่ว่ากลุ่มที่ตรงกับของเราคือเขาพูดถึงเรื่อง surgical patient นะครับ ก็ถ้ามาดูในกลุ่มของ surgical patient ที่ผ่าตัดที่เป็นกลุ่มของ general แล้วก็ abdominopelvic surgery เนี่ย ถ้าไปดูก็คือว่า ถ้าไปดูก็คือว่ากลุ่มคนที่เขาบอกว่าก็คือว่าเขามองกลุ่มคนที่ถ้าเป็น high risk ของ วี ที อี ก็คือเขาบอกว่า Caprini score มากกว่าเท่ากับ เจ็ด ก็จะไปตกอยู่ตารางข้างหลัง ซึ่งคนไข้คนนี้ก็ไม่ได้พูดถึงว่ามี high risk bleeding อะไร ก็คือถ้าเกิดตาม guideline ที่แนะนำเรื่องของ VTE prophylaxis เนี่ย ก็คือแนะนำว่าจะเป็นตัว ไอ พี ซี ก็ได้ หรือว่าจะเป็น จี ซี เอส ก็ได้ใน perioperative หลังจาก surgery แล้วเนี่ย ถึงค่อยใช้เป็น low molecular weight heparin นะครับอาจารย์
แต่คนไข้ที่เราให้กันอยู่เนี่ยนะ ตอนนี้เห็นไหม
ครับ
ส่วนใหญ่Caprini ก็เยอะทั้งนั้นแหละที่เราผ่ากันอยู่ใช่ไหมอายุเยอะ
ครับ
cancer surgery หรือแม้แต่ไอ้ general surgery ธรรมดา ส่วนใหญ่ก็ต้อง prophylaxis ทั้งนั้นแหละใช่ไหมถ้าเรา
ครับ
prophylaxis ใช่ไหม
ก็ไม่เห็น
ไม่ค่อยมีใช่ป่ะแต่หนูอาจจะไม่ได้เห็นใน
ครับ
โอ อาร์ นะ แต่บางเคสก็จะเห็นที่เราจะ
ครับ
on ไอ้เครื่องปั๊มอ่ะเขาเรียกว่าเป็น ไอ พี ซี
ครับ
อ่าเป็นเครื่องปั๊มอ่ะนะ เอส ซี ดี หรือ ไอ พี ซี อย่างเงี้ยแต่ถุงน่องไม่ค่อยเห็นใส่อ่ะใช่ป่ะ
ครับ ครับ
รู้ไหมถุงน่องมันแพงคู่หนึ่งสองสามพันนะเอามาใส่แล้วมัน compliance มันก็ลำบาก แล้ว machine นั้นแพงไหมเครื่องละสามแสนใช้ cuff อันหนึ่งอาจจะใช้ได้ห้าครั้ง ถ้าเป็นเอกชนก็ต้องทิ้งเลยครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะตัว
ครับ
cuff เปลี่ยนก็ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ยาแพงไหม รู้ไหมว่า Clexane ที่เราฉีดในแอมเท่าไหร่
น่าจะหลักร้อย
อ่ะประมาณสองร้อยกว่าบาท
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็น pre-fill syringe แทนที่ syringe ไม่ได้แทนที่ยา ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องดูว่าแล้วเราค่อยเราค่อยฉีดเราฉีดยากันเยอะไหม Clexane เนี่ยเห็นฉีดไหม
ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยเห็นดิเขากลัว bleeding ป่ะ
ครับ
โอเคแล้วแล้วจริงๆแล้วเราป้องกันเฉพาะในโรงพยาบาลเนี่ยป้องกันพอไหมเหมือนที่น้องบอกเนี่ยไม่พอถูกไหมมันจะต้องหลังจากผ่าตัดด้วยเพราะนั้น
ครับ
V T E ไม่ได้ลดลงเพราะนั้นเรื่องนี้มันเป็น complicate แล้วก็มีโปรโตคอล
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง bleeding risk เข้ามาอีก
ครับ
นะเพราะนั้นจะต้องสรุปให้ดีๆในกรณีไหนควรจะให้
ครับ
ให้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
complication เป็นยังไงต้องอธิบายคนไข้ไหมแล้วแต่ว่าใน standard จริงๆเนี่ยเขาต้องให้นะ
ครับ
ผมมีคนไข้คนหนึ่งเนี่ยหรือหลายๆครั้งบางทีเราจะเจอ เอ็ม เอ็ม ซี ผ่าตัดเสร็จลุกขึ้นไปเดินสบายเลยแปรงฟันฟันอยู่ massive P T drop dead ไปเลย
ครับ
ปั๊มไม่ขึ้นเลยเราเจอประปรายเพราะนั้นเนี่ยมันถึงมี guideline ว่าเราจะป้องกันอย่างนี้ยังไงหนึ่งคนนี้ก็สำคัญแล้วนะ
ครับ
ตายหนึ่งคนนี่ถือว่าเรื่องใหญ่มากเลยคนไข้แทนที่จะได้กลับบ้านถ้าเป็นญาติพี่น้องเรานี่ยุ่งเลยเพราะนั้น
ครับ
prophylaxis เนี่ยสำคัญมากนะ
อืม
โดยสรุปคือถ้ามัน risk สูงๆต้องทั้งฉีดยาแล้วก็ให้ปั๊มด้วย นะครับแล้วก็ให้เฉพาะในโรงพยาบาลไม่พอต้อง extend prophylaxis ด้วยตอนนี้มี DOAC เห็นไหมใน ortho เขาเริ่มใช้ DOAC ก็คือ direct oral anticoagulant therapy พวก rivaroxaban apixaban เคยใช้มั้ยเคยเห็นพี่เขาสั่งมั้ยแพงมั้ย แพงเพราะมันเป็นของใหม่จริงป่ะ หนูไปดูราคาจริงๆ DOAC ถูกกว่า Clexane ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบัน เชื่อไหม เพราะมันแทนที่ syringe มันเป็น pre-fill syringe ที่เราฉีดลองไปเทียบราคาดูนะ rivaroxaban หรือ apixaban อ่ะอย่าง rivaroxaban สิบมิลลิกรัมกี่บาทเดี๋ยวกลับไปหาดูแล้ว Clexane ที่ฉีดกันกี่บาท แล้วพอฉีดยากับกินยาไหนง่ายกว่ากัน กินง่ายกว่าใช่ไหมถ้าไม่ต้อง เอ็น พี โอ นะถ้า เอ็น พี โอ ก็ต้องฉีดยาใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้ของเราเดี๋ยวเราจะมี ERAS ที่เราพูดต่อเรา early feeding น้ำเรากินเร็ว bowel function กลับมาเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นของดีราคาแพงนะ อนาคตต้องมองแล้ว DOAC อาจจะมาใช่ไหมเครื่องปั๊มขาต้องไปเช็คราคาถุงน่องต้องไปเช็คราคาจะใช้อันไหนให้เกิดประโยชน์กับคนไข้นะครับพวกนี้นะเพราะฉะนั้น V T prophylaxis มันจะอยู่ในตลอดถ้าเรารักษาคนไข้ที่อายุมากๆคนไข้ไม่ว่า medical surgical ก็ต้องมีอันนี้นะครับ
VTE prophylaxis ทางด้าน pharmacologic ก็มีการศึกษาของยา New Oral Anticoagulant อย่าง Rivaroxaban ซึ่งทำในผู้ป่วย Major Orthopedic Surgery การศึกษาชื่อว่า RECORD โดยมี Record หนึ่ง กับ Record สอง ทำใน Hip Surgery และมี Record สาม กับ Record สี่ ทำใน Knee Surgery เปรียบเทียบระหว่างการได้รับยา Rivaroxaban ขนาด สิบ มิลลิกรัม once daily กับ Enoxaparin เพื่อดูผล Efficacy และ Safety Outcome โดยถ้าเป็น Hip Surgery จะได้รับ Rivaroxaban ขนาด สิบ มิลลิกรัม once daily นาน ห้า สัปดาห์ ส่วน Knee Surgery จะได้รับยานาน สอง สัปดาห์ ผลการศึกษานะคะ ในกลุ่มที่ได้รับ Rivaroxaban สามารถลดการเกิด total V T E ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับ enoxaparin ในด้านของความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าการเกิด major bleeding ของทั้งสองกลุ่มไม่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการศึกษา V T E prophylaxis ใน non-major orthopedic surgery ตีพิมพ์ใน New England Journal ปี สองพันยี่สิบ และได้ถูก present ในงาน เอ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าในกลุ่มที่ได้รับ Rivaroxaban สามารถลดการเกิด V T E ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับ enoxaparin และในด้านของความปลอดภัย การเกิด major bleeding or non-major clinical relevant bleeding ของทั้งสองกลุ่มไม่แตกต่างกันค่ะ โดยสรุปใน Major และ Non-Major Orthopedic Surgery การได้รับยา Rivaroxaban มีประสิทธิภาพในการลดการเกิด V T E ได้ดีกว่า enoxaparin ในขณะที่ความปลอดภัยไม่แตกต่างกันกับ enoxaparin ค่ะ ใน V T E prophylaxis นอกจากทางด้าน Pharmacologic ที่ได้กล่าวไปแล้ว ยังมีในเรื่องของ Mechanical ด้วยค่ะ